เมนูวันนี้ทุกคนคะ ซื้อแค่ปลาแห้งค่ะ ที่เหลือเก็บเอาข้างบ้านค่ะ พวกเธอเห็นม่วงเบาแล้วใช่ไหม นึกออกไหมคะว่ามาม่าทำเมนูอะไร วันนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นเมนูน้ำชุบทุกคนคะ น้ำชุบส้มม่วงค่ะ ตัดใบตองมาเพื่อย่างเคยค่ะทุกคน วันนี้ย่างเคยเราใช้กระทะธรรมดานะคะทุกคน จี่ให้ใบกล้วยหอมๆ ให้เคยหอมๆ ก็เพียงพอแล้วนะคะ ไม่ต้องก่อถ่านอยู่ หัวหอม หัวเทียม รีปี เราก็เอามาคั่วในทะค่ะทุกคนค่ะ พอเริ่มได้กลิ่นก็เสร็จค่ะ ส้มม่วงเบาเราก็ใช้ประมาณสามหน่วยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องใหญ่แรง ล้างให้เกลี้ยง ทีนี้ก็เอามาจูนให้เป็นเส้นละเอียดนะคะ ถ้าใครชอบจีให้หนากว่านี้ เธอก็สับกับมีดเอาก็ได้นะ แต่เราทำให้ผู้สูงวัยค่ะทุกคน เน้นละเอียดไว้ก่อน ให้ป้าป้าไปซื้อกุ้งให้ ไม่มีกุ้งได้ปลาย่างมาแทนค่ะ เราก็พลิกแพลงสูตรเอานะ รีปี หัวหอม หัวเทียมที่เราคั่วตั้งไว้เมื่อตะกี้ค่ะ ใส่ลงในครกแล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะทุกคน ก็ใส่ตามปริมาณที่ตัวเองอยากกินได้เลยค่ะ กะกะเอา จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยแป้งหวานน้อยๆ นี่ค่ะทุกคน เคยที่ย่างไว้เราก็เอามาใส่รวมกันนะคะ แล้วก็ตำไปตำไป นี่ก็เป็นมะม่วงเบาที่จูนไว้ แล้วก็เดี๋ยวก็เอามาคลุกพันนี้นะคะ ส้มม่วงนี้เราต้องเติมมะนาวด้วยนะคะทุกคนค่ะ เฉพาะส้มม่วงเองอันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเติมส้มนาวไปสองหน่วยเลยค่ะ เพราะว่าเราถิ่มครกเติบนะ น้ำชุบลูกม่วงเบาเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ทอดไข่สักสามหน่วยค่ะ ตอกไข่ออกมาสวยมั่งไม่สวยมั่ง วันนี้จะลองปรุงรสแค่น้ำปลาร้ากับผงปรุงรสดูค่ะ ทุกครั้งทอดไข่ใส่น้ำมันหอยคนจะบ่นว่าไข่มืดไข่ดำนะคะ วันนี้ก็ไม่ต้องใส่ ลองแลทีว่าไข่อีสวยไหม ชะอมก็เด็ดมาได้ประมาณกำหนึ่ง เอามาใส่ลงในไข่เลยนะคะ จากนั้นก็นำมาทอดเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ไข่ที่เราไม่ได้ใส่น้ำมันหอย เธอมาแลนะ เดี๋ยวฉันพลิกให้แล ว้าว สวยไหมคะทุกคนคะ ทีนี้เธออย่าว่าฉันทอดไข่ไหม้เลยไหม ฉันบอกแล้วว่าฉันทำไม่ได้ไหม้ นี่ก็เป็นผักนะคะทุกคน ยอดผักยอดหญ้าจากข้างบ้านค่ะ ได้มาหลายอย่างเลย ถึงอีกินดิบๆ มันก็ขมนะคะทุกคน เราไม่ไหวค่ะ เราขอลวกนะคะ ลูกเขือพวงเราก็ลวกก่อนค่ะ พอทำท่าอีลวกผักแล้วทุกคน น้ำมันเหม็นขม ทีนี้เปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ ใส่เกลือแล้วก็ลวกผักยานลงไปเลยค่ะ นี่นี่นี่ พลิกน้อยๆ ลวกไม่ต้องนานค่ะทุกคน เดี๋ยวผักอีเปื่อย อุตส่าห์ใช้เวลาทำกับข้าวตั้งนาน เสร็จเรื่องแล้วก็จัดจานให้ดูน่ากินค่ะเธอ ถึงจะเป็นน้ำพริกผักลวกจากข้างบ้าน แต่มันก็ดูดีไหมคะทุกคนคะ กินนมถั่วเหลืองเพิ่มโปรตีนสักแก้วค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนคะวันนี้